สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อค่ะ
เนี่ย เวลากำลังสวย ที่นู่นเนี่ยเองจะอันเก็บเลยเอา
เข้าป่าหาเห็ดกับเขาอย่าได้ป้าแป๋ว เห็ดอะไรพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนไหนไหน
เออเห็ดเพาะโอ้ยเห็นได้เห็ดเพาะไหลมาเต็มเลยน่ะ
ไหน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 
เห็นไหมเนี่ย เคลียร์เอาลูกเคลียร์เอาเคลียร์ดูมันจะไปตามน้ำไหลอย่างนี้แหละไปตามอย่างนี้เลยอ่ะ
ได้เห็ด ได้เห็ดเพาะเป็นลำอ่ะ คนนี้ได้เยอะกว่านี้แน่นอน นี่
อุ้ยอู้เก่งใช่ไหม
ว้ายว้ายว้าย
ถึงบอกมันต้องเคลียร์ลูกมันต้องเคลียร์
เอาละ
ตัวใหญ่
อู้เก่งแท้พี่เท็น เขียนดีๆพี่แก้ม มันไหลอยู่ตามน้ำไหลตามโขดหินน่ะ
เออก็ไหลไปตามนี่แหละ เรื่อยๆนี่เน่าหมดไอเนี่ย เนี่ยพี่เจนตัวนั้นแรงเก็บไอ้นั่น
จะโดน อ๋อ
ป้า
เห็นน้ำหมาก
เลี้ยงเนี่ยไอ้เนี่ยเลี้ยงอร่อย
เมื่อกี้ไม้เกือบโดนนะ
เนี่ยเคลียร์เอ็ดออนตัดหมดอะติน นี่แหละเก็บอีกจะเรียงลืมเนี่ยลืมเนี่ย โอ้ยเนี่ยน้อยๆกระปิดกระปิดเต็มเลย อย่าเคลียร์แรงลูกอย่าเคลียร์แรงเนี่ยอันนี้กบๆมันไว้คืน ไม่ต้องเอาหมดมันลูกน้อยๆเนี่ยเก็บมันเอาไว้ เดี๋ยวมันไว้ ให้มันโต
กรู
จำได้ไหมล่ะ
ยัง
ห้าหกอัน มอเตอร์ไซค์ตั้งหลายคันแล้วเนี่ย
อืมจอดแล้วเขาขึ้นข้างบนไง
อืม
เล่นปูมาอีกจะเรียงเลย มันอร่อย น้ำจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่ว โต๊ะของตุกหัว
อืม
ไม่ดูเลย
หาเขี่ยดูซิ
ด้า เย่กันนี่
หน้าควาย มาลำโหลดหนึ่งเฮาก็ได้ วันหยุดอีกวันหนึ่งนักเรียน
อีดกับบ้าน
พี่จะได้แม่เคลียร์ที่เห็ดเผาะเนาะ
อืม
อืม
เยดาหายตัว
ไม่ต้องหนา ไม่ต้องหนาเห็ดปวกน่าจะออกอยู่ ไม่ออก นี่พี่เดินเนี่ย
มันไม่มีเลย
ตัวเท่าก็เท่า
ก็พี่อยู่ไหนหมด มันมีแค่อันเดียว
อืมเห็ดน้ำหมากเนี่ย
ยี่
น้ำหมากน้ำค้าง โอ้ปู่ น้องนางกับย่ารออยู่รถ
งูอีกแกมันได้นี่
<laughs> เออแกมนั่นคือใช่ปะ โอ้อะไรวะเดิน
แม้แต่เริ่มต้น
เฮ้ยหอนเอาพี่น้องปองไป
ไงเล็ก
อืมเห็ดละหมาก
หมากน้ำ
สองอัน
ไม่เห็นได้
ไหน เห็ดเบื่ออีกบ่ ไม่ได้ก็ป้าแป๋วเงียบแล้ว ย่างมาป่าที่โซมเลยพี่น้องแต่ข้างในก็ไปเพิ่งปล่อยเดิน วันนี้ใช้ตะพีนะคะ พีโกยค่ะ
เจอหาอะไร
เห็ดเผาะได้สองอัน เม็ดใหญ่ แต่เจอก็เม็ดใหญ่อยู่ อืม เนี่ย
ไม่มี ไม่เห็นบ่นี่
อืม
อืม
ว้าเนี่ย
สอง สี่
ไม่ใช่ นี่อ่ะ
มันไม่มี นี่ไงใช่เหรอ
มีแต่ข้างเดียวเนาะบ่ตู หัว แถวข้างทาง ไปเลยสิ
ไม่มี
ไหนปลาลุงเนี่ย เหม็นบ้ากี่ใหญ่เนี่ยพี่น้องเขากลัวเลยบ่เนี่ย ข้างทางเนี่ย อุ้ย
ไม่มี
นี่นี่
อยู่นี่
เออพี่เทน เมื่อหาใช่เนี่ย
ไม่มี นั่ง
บักใหญ่เลยหาเม็ดเนี่ย ไป ไปลูกใส่กระตาไปนะ
โนเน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 โน โอ้ย อีกอันนึงหายไปไหนใครเอาไป
นะ
เนี่ยที่อันเนี้ย
แก้มอยู่ไหนล่ะ
แกะ
นี่นี่พี่เทนนี่ เทนพี่เทน ว้าย
ไม่มี
ลูกใหญ่จนนี่นะ
ไหน ไม่หมอไม่จะใหญ่เลย ไม่ไม่ใหญ่
ได้แม่ได้ตั้งห้าอัน
หนูได้อันเดียวเอง
บ่
ของแม่แค่สี่ แม่ของแม่ของแม่แค่สามหนูสี่
<laughs> แล้วใครเห็นล่ะ
นี่ เดียว
ไป กวยหาดู แถวขานี่มีอยู่แล้วบ่
ได้แล้วหนึ่งอัน
อืม รถจอดเต็มป่า บ่ไหวพี่น้องบ่มี บ่มีค่ะ คิดว่ามันสิออก
อันนี้กินได้ปะ
ไหน เบื่อ เจอแต่เห็ดเบื่อได้ลุง โอ้
เพราะมันเหมือนเห็ดเผาะ
รถ มาหวาย อืมใครมาทิ้งเสื้อนี่
แม่มาทิ้งเสื้อ
ปีมอไซค์คันหนึ่งจักรยานอีก รถถีบรถปั่นก็มี
อ๋อนี่มันลูกท้องเหรอ รัว รัวรัวรัว แค่นี้เหรอกลับบ้านเลยเหรอ มา
หาของเอารถไปจาก เก็บลูกหวานมากินหน่อยเฮ้ย
น้องปีนปีนไป
นี่ไงพี่แกมอยู่ ตัวสุกก็มีตัวดิบก็มีอ่ะ ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่พวก ปลา รถจักรจอดเต็ม
ไม่มีเห็ดเลย
ย่างจนเมื่อย รถจักร ปลาตัว หาสองป่าได้สำนี้
นิดเดียว
นี่ของยาดาไม่แต่แพ้ผู้ชาย อาบอาบ
ต่อไปที่ต่อไปเลย
<coughs> มีไหมล่ะปะปิดอกกระเจียว ลาแล้วไปแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีเฮ็ดก็ได้
หน้าตัวเองจบ
อ้อหนึ่งแหละ
ปรี